ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุน หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ในเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ จะเป็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องการงาน การเงินความรัก มารับชมคลิปนี้กันนะครับ ก่อนรับชมฝากกดติดตามช่องอาจารย์ณกรณ์ด้วยนะครับ แล้วจะไม่พลาดสาระความรู้คำพยากรณ์ดีๆแบบนี้อย่างแน่นอน ชาวราศีมิถุนมีสัญลักษณ์ประจำราศีเป็นรูปคนคู่ จัดอยู่ในราศีธาตุลมมีดาวพุธเป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิด ลักษณะนิสัยจะเป็นคนที่สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้เป็นอย่างดี มีปฏิภาณไหวพริบเป็นเลิศ มีพรสวรรค์เกี่ยวกับเรื่องของการวางแผน และมีความสามารถพิเศษในการใช้คำพูด การติดต่อ การสื่อสาร การเจรจา เรียกว่าปากเป็นเอกเลขเป็นโท ในเรื่องเรื่องเดียวกันจะใช้คำพูดให้เป็นเรื่องที่ดี หรือแม้กระทั่งกลับกันจะทำให้เป็นเรื่องที่ร้ายก็ได้ ชาวราศีมิถุนหากในดวงชะตากำเนิดมีดาวพฤหัสบดีที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องคุณธรรม โคจรในจุดที่อับแสงหรืออ่อนด้อย ในลักษณะนี้ชาวราศีมิถุนอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการใช้คำพูด ทำให้ในบางครั้งบางคราวชาวราศีมิถุนที่มีดวงชะตากำเนิดแบบนี้อาจจะพูดเกินความเป็นจริง หรือพูดในสิ่งที่ผิดให้กลายเป็นเรื่องที่ถูกได้ ในด้านที่ดีของชาวราศีมิถุน ด้วยความที่มีปฏิภาณไหวพริบในการใช้คำพูด เพราะฉะนั้นคนที่อยู่รอบข้างจึงไม่มีวันเหงา จะได้รับเรื่องราวข่าวสารความรู้ดีๆ จากคนราศีมิถุนอยู่ตลอดเวลา ถือว่าเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสารชั้นเลิศ และชาวราศีมิถุนถือว่าเป็นราศีอันดับต้นๆที่มีเสน่ห์อย่างมาก ด้วยความที่ชาวราศีมิถุนจัดอยู่ในราศีธาตุลม ในด้านที่ดีก็สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมอย่างที่อาจารย์ได้บอกไว้แล้วในต้นคลิปนะครับ แต่ในส่วนที่เสียด้วยความเป็นธาตุลมนี้ จะทำให้ชาวราศีมิถุนในบางครั้งบางคราว จะมีความโลเลเกิดขึ้นในจิตใจ ไม่สามารถตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดในเรื่องบางเรื่อง เช่น ชาวราศีมิถุนท่านใดเป็นแบบนี้บ้างครับ ว่าหากจะต้องการตัดสินใจซื้อของอย่างใดอย่างหนึ่ง มักจะมีความลังเล หาข้อมูลหาราคาเปรียบเทียบหาแหล่งซื้อ จนกระทั่งได้ข้อสรุปที่น่าพึงพอใจ จึงจะตัดสินใจซื้อ หรือแม้กระทั่งในบางครั้ง หากจำเป็นจะต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่สามารถเลือกได้ครับ ก็สุดท้ายกลายเป็นว่าจะต้องเลือกทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกัน ถ้ามองในแง่ที่ดีครับ ในลักษณะนี้ถือว่าชาวราศีมิถุนจะสามารถเลือกสิ่งต่างๆที่ดีที่สุดให้กับชีวิตหรือให้กับคนที่เรารักได้ แต่ส่วนที่เสียอาจจะมองว่าการตัดสินใจเกิดขึ้นอย่างล่าช้า อาจจะทำให้เสียโอกาสในส่วนที่ควรจะได้ ฉะนั้นชาวราศีมิถุนที่จัดอยู่ในราศีธาตุลมแบบนี้ครับ จึงเหมาะกับการคบหากับคนที่อยู่ในราศีธาตุไฟ เพราะหนึ่งครับ เนื่องจากราศีธาตุไฟเป็นราศีที่มีความรวดเร็วฉับไว และด้วยความร้อนของธาตุไฟจะยิ่งสนับสนุนเสริมให้ธาตุลมมีกำลังแรงมากขึ้น ชาวราศีธาตุไฟก็ได้แก่ชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ และชาวราศีธนู เอาละครับ มาดูเกณฑ์ชะตาประจำเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวลัคนาราศีมิถุน หรือชาวราศีเมถุนก็เรียกได้นะครับ ในเดือนตุลาคมนี้ตลอดทั้งเดือนชาวลัคนาราศีมิถุน ที่มีดาวประจำลัคนาราศีเกิดคือดาวพุธ ดาวพุธนี้ได้โคจรเข้าสู่ตำแหน่งเกษตราธิบดี ตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนกระทั่งถึงวันที่สามสิบ ตุลาคมเลยนะครับ เรียกว่าอาจจะตลอดทั้งเดือนที่ดาวพุธโคจรได้ตำแหน่งนี้ การที่ดาวพุธโคจรเข้าสู่ตำแหน่งเกษตราธิบดีในเรือนพันธุ เป็นลักษณะที่ให้ผลดีกับดวงชะตา ในทางโหราศาสตร์เรือนพันธุหมายถึงเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ที่ดินที่อยู่อาศัย หรือยวดยานพาหนะ และยังมีอีกความหมายหนึ่งคือเกี่ยวกับเรื่องของญาติพี่น้องคนสนิท สิ่งแวดล้อมหรือคนรอบตัวเรา เมื่อดวงดาวโคจรได้ตำแหน่งที่ดีแบบนี้จึงให้ผลกับชาวลัคนาราศีมิถุน เกี่ยวกับเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย และการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะเกิดขึ้นแล้วส่งผลไปในทางที่ดี บางคนอาจจะมีโครงการที่ต้องการขายบ้าน ขายที่ดินหรือปล่อยเช่า ก็มีเกณฑ์ชะตาที่จะประสบความสำเร็จภายในเดือนนี้ หรือแม้กระทั่งชาวราศีมิถุนท่านใดที่กำลังมองหาอสังหาริมทรัพย์ บ้านที่ดินที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะ เพื่อที่จะเข้าทำผลประโยชน์ ก็มีเกณฑ์ชะตาที่จะประสบผลสำเร็จในเดือนนี้เช่นกัน นอกจากนี้ชาวราศีมิถุนท่านใดที่ชอบทำบุญให้ทานในแบบปัจจุบันทันด่วน ก็มีเกณฑ์ชะตาที่ถือว่าจะได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงทายตัวเลข บ้านเลขที่ เลขที่โฉนด หรือเลขทะเบียนรถ หรือมีเกณฑ์ชะตาที่จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องบางเรื่องจากญาติพี่น้อง ในบางคนที่กำลังทำงานประจำอยู่หรือรับราชการ ก็อาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีเกณฑ์ที่จะได้รับผลประโยชน์ในด้านต่างๆเพิ่มมากขึ้น และด้วยการที่ดาวประจำลัคนาราศีเกิดโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีที่มีความหมายถึงความมั่นคงถาวร ความแน่นอน จึงส่งผลให้ชาวราศีมิถุนในเดือนตุลาคมนี้ มีสภาวะจิตใจที่มีความสงบ มีความมั่นคงมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา จะทำอะไรรู้สึกว่ามีสติและเกิดปัญญาในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดี มาดูเรื่องการเงินหรือรายได้ของชาวราศีมิถุนในเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ อันที่จริงแล้วชาวราศีมิถุนมีดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะที่ควบคุมดูแลเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือรายได้ ในที่นี้การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์โดยรวมสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ซึ่งไม่ได้เปรียบเทียบกับดวงชะตากำเนิดส่วนบุคคลนะครับ การที่ดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะควบคุมเกี่ยวกับเรื่องการเงิน แล้วดาวจันทร์โคจรในลักษณะที่รวดเร็ว คือหนึ่งเดือนโคจรไปหนึ่งจากราศี ในเดือนตุลาคมนี้อาจารย์จึงขอใช้ดาวซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะที่นับจากตนุลักษณ์ซึ่งโคจรไปอยู่นั่นคือดาวศุกร์นั่นเอง ดาวศุกร์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามตุลาคม ยังคงโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในเรือนปุตตะก็ถือว่าเกี่ยวกับเรื่องการเงินยังคงอยู่ในส่วนที่สามารถประคับประคองได้ แต่เมื่อเลยวันที่สามตุลาคมเป็นต้นไปแล้วครับ ดาวศุกร์จะได้โคจรเข้าสู่ตำแหน่งปรเกษตรในเรือนอริ ลักษณะนี้ชาวราศีมิถุนอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นอย่างมาก และต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นอย่างปัจจุบันทันด่วนอีกด้วย หรือในบางท่านการเงินอาจจะรู้สึกติดติดขัดขัดอยู่บ้าง และการที่ดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ภพอรินี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของหนี้สิน ใครบางคนอาจจะมาติดต่อเราเพื่อยืมเงินกู้เงินของเรา หรือแม้กระทั่งตัวเราเองครับ อาจจะมีเรื่องติดขัดเกิดอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินเกิดขึ้นได้ แต่ในด้านที่ดีครับ ดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ตำแหน่งนี้ กลับไปเล็งกับพระราหู ซึ่งในทางโหราศาสตร์ ถือว่าดาวคู่นี้เป็นดาวคู่โชคลาภแบบฟลุกๆ พระราหูยังเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ เพราะฉะนั้นจึงมีโชคลาภแบบฟลุกๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือมีคนช่วยเหลือสนับสนุนให้บังเกิดโชคลาภหรือความสำเร็จ ในส่วนที่เสียเราอาจจะเสียค่าใช้จ่ายแบบที่ไม่ได้ตั้งใจเกิดขึ้นครับ แต่ในอีกด้านหนึ่งด้านที่ดีเราจะได้โชคลาภฟลุกๆจากเรื่องอาชีพการงานที่เราได้ทำอยู่ หรือการติดต่อประสานงานบางอย่างจะทำให้เกิดโชคลาภอย่างที่เราไม่คาดฝันเลยทีเดียว ทั้งนี้ยังบวกกับดาวพุธที่เป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ดาวพุธนี้มีความหมายเกี่ยวกับเรื่องการติดต่อ การสื่อสาร การเป็นตัวกลาง การเป็นนายหน้าตัวแทน การสานผลประโยชน์ต่างๆ เมื่อโคจรมาทำมุมตรีโกณกับพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ โดยปกติแล้วในทางโหราศาสตร์ถือว่าดาวพุธและพระราหูนี้เป็นดาวคู่ศัตรู แต่หากโคจรมาได้ลักษณะที่ดีแบบนี้ก็หมายถึงคู่ปฏิภาณไหวพริบครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนจึงสามารถใช้คำพูดการเจรจา การใช้ปฏิภาณไหวพริบต่างๆ เพื่อเป็นตัวกลางสานผลประโยชน์ และเราจะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ที่อยู่ระหว่างกลาง อีกทั้งดวงดาวอีกดวงหนึ่งที่สำคัญมากๆครับ คือดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่อันดับหนึ่งในทางโหราศาสตร์ โคจรเข้าสู่เรือนมรณะ ทำมุมตรีโกณกับพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ ดาวพฤหัสบดีนี้ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะที่ควบคุมดูแลเกี่ยวกับเรื่องการงาน และเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิที่เกี่ยวกับเรื่องของเพศตรงข้ามหรือหุ้นส่วน เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนถึงแม้จะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงาน มักจะได้รับการสนับสนุนจากเพศตรงข้าม หรือคู่ค้าหรือหุ้นส่วนของตัวเองอยู่ตลอด ดาวอีกดวงหนึ่งที่มีความสำคัญไม่ย่อหย่อนไปกว่าดาวพฤหัสบดี นั่นคือดาวเสาร์ครับ ดาวเสาร์โดยปกติถือว่าเป็นดาวบาปเคราะห์ ส่วนมากจะให้โทษ แต่ในลักษณะนี้ดาวเสาร์โคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนมรณะ และได้ทำมุมตรีโกณกับดาวเจ้าเรือนสุภะคือพระราหู พระเสาร์กับพระราหูนี้ครับ ในทางโหราศาสตร์ ถือว่าเป็นดาวคู่มิตร อิทธิพลร้ายของความเป็นบาปเคราะห์ของพระเสาร์จึงหมดไปครับ ในลักษณะนี้จึงตีความได้ว่าหากจะทำกิจการหรือประกอบธุรกิจใดๆ ในส่วนหนึ่งที่ได้รับแรงสนับสนุนจากเพศตรงข้ามแล้ว ในส่วนนี้ยังสามารถจะได้รับแรงสนับสนุนช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงหรือคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ด้วยความที่ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ จึงอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องอาชีพหน้าที่การงานขึ้นได้ในเดือนตุลาคมนี้ แต่การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวจะส่งผลดีตามมาในภายหลัง มาถึงเรื่องความรักหรือชีวิตครอบครัวสำหรับชาวราศีมิถุนในเดือนตุลาคมนี้ ชาวราศีมิถุนมีดาวที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของความรักก็คือดาวพฤหัสบดี เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ตลอดทั้งเดือนตุลาคม ดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในภพมรณะ ได้ตำแหน่งนิจ และดาวพฤหัสบดีนี้ยังโคจรกุมกับพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี แปลว่ามีความเข้มแข็งอยู่พอสมควร การที่ดาวมรณะมีความเข้มแข็งแบบนี้ จะส่งผลให้สามารถกดข่มดาวพฤหัสบดีให้อ่อนแรงลงไปยิ่งกว่าเดิม ทั้งนี้เพราะได้ตำแหน่งนิจอยู่แล้ว แปลว่าอ่อนแรงอ่อนกำลัง ดาวพฤหัสบดีจะยิ่งอ่อนกำลังลง การที่ดาวความรักโคจรอ่อนกำลังแบบนี้ครับ จึงเป็นช่วงระยะที่ชาวราศีมิถุนจะต้องประคับประคองน้ำจิตน้ำใจของคนรักให้เป็นอย่างดี มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นต้องอยู่เคียงข้างและให้กำลังจิตกำลังใจซึ่งกันและกัน ร่วมด้วยช่วยกันแก้ไขปัญหาอุปสรรคด้วยสติปัญญา และที่สำคัญครับ อาจารย์อยากจะแนะนำให้ทำบุญสร้างกุศลร่วมกันบ่อยๆ ซึ่งในระยะนี้ครับ การทำบุญในสถานที่ต่างๆ อาจจะไม่สะดวก ทางนี้เพราะเป็นวิกฤตโรคระบาดก็คือโควิด สิบเก้า ในระยะนี้ไม่สามารถไปที่ไหนได้ ก็สามารถทำบุญสร้างกุศลร่วมกันภายในบ้านครับ ชวนกันสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิ หรือแม้กระทั่งการอนุโมทนาบุญ การบอกบุญให้กันและกัน ก็ถือว่าได้บุญเช่นกัน หรือแม้กระทั่งการฟังธรรม การสนทนาธรรม ก็ถือว่าได้บุญเช่นกันครับ คนรักคู่ใดที่ไม่ได้อยู่ใกล้กันครับ อยู่ห่างไกลกันก็อาจจะใช้วิธีหลังๆนี้ก็ได้ สำหรับคนโสดที่กำลังมองหาคู่อยู่ครับ การที่ดวงดาวเกี่ยวกับเรื่องของความรักโคจรเข้าสู่เรือนมรณะ จึงแปลว่ามีโอกาสหรือมีเกณฑ์ที่จะได้สานสัมพันธ์กับคนต่างถิ่นต่างที่ เนื่องจากความหมายของมรณะหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของคนที่อยู่ไกลๆครับ คนต่างจังหวัดคนต่างประเทศในลักษณะนี้ แต่ถึงอย่างไรการที่ดาวเกี่ยวกับเรื่องของความรักโคจรกุมกับดาวมรณะ และดาวมรณะคือพระเสาร์ซึ่งเป็นบาปเคราะห์ อาจารย์จึงอยากจะแนะนำให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในลักษณะที่จะเริ่มคบกับใคร เอาละครับ มาดูกันถึงเรื่องโชคลาภในเดือนตุลาคมของชาวราศีมิถุนบ้าง ชาวราศีมิถุนมีดาวเจ้าเรือนลาภะก็คือดาวอังคาร ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคม ดาวอังคารโคจรอยู่ในเรือนพันธุได้ตำแหน่งมหาจักร การที่ดาวลาภะโคจรได้ตำแหน่งมหาจักรนี้ บ่งบอกถึงว่าชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์ที่จะบังเกิดโชคลาภแบบฟลุกๆและโชคลาภนี้ที่โคจรอยู่ในเรือนพันธุครับ ซึ่งหมายถึงเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ จึงเป็นตัวสนับสนุนคำพยากรณ์ตอนต้นคลิปที่ว่าจะมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภจากอสังหาริมทรัพย์ที่ตนเองครอบครองอยู่ หรือมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภจากญาติสนิทมิตรสหาย หรือเป็นพี่น้องของเราเอง แต่เมื่อเลยวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเป็นต้นไป ดาวอังคารที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะจะได้โคจรย้ายราศีและการโคจรย้ายราศีจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลนี้ ถือว่าได้ตำแหน่งปรเกษตร แปลว่าไม่ค่อยมีความมั่นคงเข้มแข็ง ไม่ค่อยมีกำลังสักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรหรือติดต่อเรื่องเกี่ยวกับลาภผลหรือผลประโยชน์ต่างๆ ก็ควรจะเป็นไปในช่วงระยะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม จะสามารถหวังผลได้มากกว่าในช่วงหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเป็นต้นไป คนที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ครับ ก็ควรจะทำธุรกรรมต่างๆ ให้เสร็จสิ้นก่อนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม มาถึงเรื่องที่ต้องเตือนกันในเดือนตุลาคมนี้ครับสำหรับชาวราศีมิถุน ถือว่ามีดาวอาทิตย์และดาวอังคารที่ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าเป็นดาวคู่ศัตรู เมื่อโคจรอยู่ในภพหรือเรือนไหนก็มักจะทำให้เรื่องนั้นๆเกิดปัญหาขึ้น ในเดือนตุลาคมนี้ดาวคู่ศัตรูที่เห็นได้ชัดเจน ก็คือดาวอาทิตย์กับดาวอังคารนี้โคจรอยู่ในภพปุตตะ ปุตตะหมายถึงเรื่องบุตรบริวารครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องของชื่อเสียงการมีหน้ามีตาในสังคม เมื่อมีดาวคู่ศัตรูโคจรอยู่ในลักษณะนี้ อาจจะทำให้เกิดปัญหาที่มาจากบุตรหรือบริวาร ใครที่ประกอบอาชีพซึ่งมีบริวารหรือลูกน้องครับ อาจจะต้องควบคุมดูแลลูกน้องเป็นอย่างดี หรือผู้หลักผู้ใหญ่ใครก็ตามที่มีลูกหลานครับ ต้องดูแลลูกหลานหรือเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพพลานามัยต่างๆ ลูกหลานอาจจะเจ็บป่วยเกิดขึ้นหรือมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ อีกส่วนหนึ่งตามที่อาจารย์ได้บอกไว้ในเรือนปุตตะนี้มีความหมายอีกความหมายหนึ่งคือเกี่ยวกับเรื่องชื่อเสียง เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการเข้าสังคมครับ อาจจะมีคนดิสเครดิตให้ร้ายนินทาแทงข้างหลังเราอยู่ มาถึงเรื่องของการเสริมลัคนาราศีเกิดของชาวราศีมิถุนในเดือนตุลาคมนี้ครับ ตามที่อาจารย์ได้บอกแล้วว่าชาวราศีมิถุนมีดาวพุธเป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิด และดาวพุธแทบตลอดทั้งเดือนตุลาคม ได้โคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่ดีคือตำแหน่งเกษตราธิบดี แปลว่ามีความมั่นคงเข้มแข็ง การเสริมดวงชะตาอาจารย์จึงอยากจะให้เสริมเกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธ ซึ่งสัญลักษณ์ของพระพุทธเป็นสัญลักษณ์ของการใช้คำพูด การติดต่อสื่อสาร การประชาสัมพันธ์ ถ้าเป็นอวัยวะก็จะเกี่ยวกับเรื่องของปาก บุญกุศลที่สร้างได้ หนึ่ง ครับ การสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ สอง การทำบุญด้วยการบอกบุญ การอนุโมทนาบุญ สาม คือการให้ความรู้เป็นธรรมทาน สี่ คือการบริจาควัตถุทานที่เกี่ยวกับปาก ยกตัวอย่างเช่น การถวายแปรงสีฟัน ยาสีฟัน การถวายยาอมแก้ไอ การถวายหรือบริจาคหน้ากากอนามัย การทำบุญหลายๆอย่างนี้ครับ เราอาจจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แล้วแต่ความสะดวก แล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร เทวดาประจำตัวและเทวาพระเคราะห์ก็คือดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดของชาวราศีมิถุนนั่นเอง ก็ขอให้ชาวราศีมิถุนและชาวลัคนาทั้ง สิบสอง ราศีที่ได้รับชมคลิปนี้อยู่ครับ จงประสบความสุขความเจริญ กระทั่งพบเจอกับความสำเร็จในสิ่งที่ตนเองปรารถนา อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปคำพยากรณ์ในทางโหราศาสตร์ไทยแบบนี้ กดติดตามช่องอาจารย์ณกรไว้ และในช่องของอาจารย์ณกรยังมีคลิปที่น่าสนใจในทางโหราศาสตร์อีกมากมายหลายคลิปนะครับ สามารถเข้ารับชมด้วยการเลือกกดจากรูปภาพที่เห็นตอนนี้ได้เลยครับ